สบายดีทุกคน สบายดี มื้อนี้สลาสิพาทุกคนมาไฮ่มาสวนเนาะทุกคนเนาะ นี่สิสิพาทุกคนมาหื้อสวนเนาะพี่น้อง นี่ก่อนก่อนที่เฮาสิปลูกข้าวหรือว่าก่อนที่เฮาอ่าปลูกมันต้นเนาะเฮาสิต้องสิมาการต้องมีการหื้อสวนก่อนเนาะพี่น้องหรือว่าอนามัยสวนนั่นเองเนาะทุกคน เดี๋ยวสลาสิพาทุกคนมาเบิ่งวิถีชีวิตของสาวผู้ดอยในการเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเด้อนี่ อันนี้จะเป็นแบบวิธีขั้นตอนแรกเลยในการเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนของสาวผู้ดอยเนาะทุกคนนี่สิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะอันนี้จะเป็นสวนของพวกแม่เด้อมื้อนี้สละมาหื้อสวนซอยพวกแม่มื้อหนึงจ้าก่อนที่สละสิไปเฮ็ดเวียกนำจีนเนาะนี่แปนอันแตนเลยทุกคนอันนั้นตอนนั้นนะถ้าปลูกอ่ามันต้นกับปลูกสลีอยู่นี่แหละ แต่ว่าอันนี้นี่เริ่มใหม่เนาะทุกคนนี่สิพาพี่น้องไปรับชมนำกันในการหื้อไฮ่หื้อสวนเนาะวิถีชีวิตของสาวผู้ดอย มีวิธีแบบใดแดนะทุกคน อันนี้ก็เป็นอาชีพและอ่าอาชีพของสาวผู้ดอยเลยเนาะทุกคน เพราะว่าในการเฮ็ดสวนหรือว่าในการหื้อไฮ่หื้อสวนนี่สิเป็นอ่าอ่าอาชีพของสาวละเนาะตั้งแต่ยังน้อยพุ่นแหละเอ้ยพ่อเอ้ยแม่พาเฮ็ดแบบนี้เนาะแล้วก็ต่อมาก็จังไดมาเฮ็ดนาเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งนำกันเลยว่าสิมีวิธีการแบบใดแน่ นี่สิพากันมาอนามัยหัวอนามัยสวน แต่ว่าโอ้มันได้เยงคาดไม้เนาะเจยังคาด ขั้นตอนนี้เฮาก็สิมาเอาขี้หยอกขี้เหงื่อหยังประมาณนี้หั้นนะมาอันนี้นี่มาเสียมาทางซุมนี้นะทุกคนแล้วก็พากันมาเอาเป็นกองเป็นกองแล้วก็จังไปจูดเนาะป ระมาณนี้แหละ นี่น้องสาวเพิ่นพาเฮ็ดสิพากันมาหื้อไร่หื้อสวนเนาะทุกคน กว่าสิปลูกข้าวได้หรือว่าปลูกมันได้เฮาก็ต้องอนามัยแปดๆแบบนี้เลยทุกคนโดดเดียว แล้วเฮาก็ไปจูดตัวเฮาเอาเป็นกองเป็นกองหั้นนะเฮาก็ไปจูดเนาะไปจูดไฟ นี่อันแบบนี้เฮาก็ไปจูดทิ่มนะคะมันแปลนเลยนั่นหลังจากนั้นฝนตกมาแล้วเฮาจังสิมาปลูกมันต้นหรือว่าซักข้าวให้อยู่นี่แหละ บางทีก็ปลูกมันบางทีก็ซักข้าวเนาะ
La Roma pau ai mu ma.
นำเน่นะ
Kun to.
นี่ในการหื้อไฮ่หื้อสวนเดี๋ยวสละสิพาพี่น้องมาเบิ่งในการอนามัยสวนของเฮาจ้าเป็นอาชีพหลักๆเลยได้นี่ ดึกขาบยืดโอ้ยค่ะ
เตรังตาย
ถ่ายแบบอันซะเออ อ่ะถ่ายสมาเฮ็ดเวียกเด้อพี่น้องนี่เด้อ
ตายะเด้
ถ่ายเราให้มามาบุรวัดอยู่ไว้มั้ง เออดังฮันนี่กัดเอดังฮันนี่ดังหาอย่าอย่าไปหาเอาอีกเด้อ มาพี่น้องมาเฮ็ดเวียกเด้อจ้ามาหือสวน สิปลูกมันต้นสิปลูกข้าว แย่ดังไงมั้ง แย่ดังไงดับอันทายหาทายคือทายขมิทายไปรถรู เอ๊ะ
ค่ะ
ทายไม่เนี่ยจะทายอาคือทายยา
บีบเลย
ยื้ออาบีบซะให้ซะ
อะไรละอันตามิลาบยี่รถบุเร เอ๊ะมันกบังกอมแกตีแก
ไอ้ที่บังเลย เอ้ฮะ
เอาเอาอาชีดูดำสนายยืดมันหยงปะ งานอยู่ตกแตกซะสุดท้ายเลย
ไปชะเบิง
อันเป็นก็อันรัน
มาให้ฮะไอ้ละมาให้กองอ่ะ
เอามาไม่รู้
กระดาษจะเป็นเมนนะโทรศัพท์จ้ะ ไม่เป็นเมนนะนั่งนะ
ใครไอ้คนนี้เสียเวียกเวียกเกิดเนี่ย เอ๊ะ ตัวนะครับใส่อันนี้เลย ฟังลำบาก
ให้หือสวนพี่น้อง แต่จะนอนสิพาพี่น้องมาจูดให้จูดสวนนี่แหละ สิมาหือแถวนี้เลยจ้ะ
เราตาคักเลยจ้า
งานเตะเนาะดับบังเก้าเนาะ
มาจัดเก้า แต่ยืดยืด
แม่ปุ่งเพิ่นหือสวน แม่ปุ่งเพิ่นว่าเฮ็ดแล้วเวียกลายมือเลยนี่ ยิงแม่ของฉัน การเฮ็ดไร่เฮ็ดนากะสิลำบากแหน่จักหน่อยพี่น้องเนาะบ่คือเฮ็ดนาเนาะเฮ็ดไร่นี่ บอกเลยว่าลำบาก บ่คือเฮาเฮ็ดอ่านาเนาะเฮ็ดไร่นี่เฮาต้องได้ทาง ทางหญ้าทางโยมแล้วก็มาฮื้อแบบนี้อีกหลังจากนั้นเฮาจังจูดจูดแล้วก็ หญ้ามันปงใหม่อีกหั้นนะแต่ว่าอันนี้นี่บางทีก็สิมาไทยบางทีก็บ่ไทยเนาะ ฝนตกมาเฮาจังสิมาซักข้าวหรือว่าเฮาสิปลูกมันเนาะตามเบิ่งสถานการณ์มันพี่น้องถ้ามีลำมันก็สิปลูกมันถ้าบ่มีก็ สิมา ซักข้าวเพราะว่าพวกแม่ว่ามีลำมันโครงการเขาเนาะเขา เอาลำมันเขาให้ประชาชนเฮ็ดแล้วเขาก็สิซื้อนำเฮาเลยเนาะมันดิบกะกิโล สองพัน ปลายหยังประมาณนี้แหละยินพวกแม่ว่านะ เบิ่งสถานการณ์หรือว่าเบิ่งสภาพก่อนว่าถ้ามีลำมันแท้เฮาก็จังสิปลูกถ้าบ่มีก็ บ่ได้ปลูกส่วนอันนั้นก็ผู้กวดกา กะย่างมาที่พุ่นได้เพิ่นอยากเบิ่งโทรศัพท์บัดนี้ ไปเอาน้ำเอาใน อย่างไรเด้ออย่างไรเด้อ นักกวดกาใหญ่เพิ่นนี่ โอ้ <laughs> เอาจะโยนตี
อาตั้งกองไทยอาลัมเสียอันนี้ลงสตอรี่
Apa mau liwat tapi saya awal tuh
Ngam ngam terus dalam.
Apa itu? Saya tahu apa ya lah hai.
Ingat eh bisa bye bye.
เตะฮานาเอตัดเลยเนี่ยยีเขาตัดอะไรอยู่เลยอ่ะเคยจี
Kok nggak sokong.
ไม่กระกองบาจีสางภาพ
Eh.
อืม ไปเลย
Ahli ini bahasa aja nak mau besok. Ini saya Thai. Saya Thai ngadi dengan man Thai. Nak ya dak banget. Entah kaya mak. Ini nak sa. Eh coba sahan. Kita merak ni yok ke sa.
อ่าเราจะเดินทางจีนก็คือมาวันที่หนึ่งบางทีอาดาจีน เริ่มต้นใหม่
จะกัดลำนี้มันจะยิงแวกกระจิ้มแต่อาจจะยอก ก็เติมเดือน หนึ่งเดือนสอง แบบอาหารเจ๊ โยนดูเรียนก็เติมจีรบวม จามเรียนเตือหู
นี่พี่น้องเฮาสิพาพี่น้องไปจูดอ่า ตัวเฮาเมียนหั่นเด้ตัวเฮากองเป็นกองเป็นกองหั่นนะเฮาสิไปจูดเนาะพี่น้องอันนี้จะเป็นการเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนของสาวผู้ดอยเฮาก็สิประมาณนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อกาสิมีแยบยักซาในจักหน่อยเดี๋ยวเฮาก็สิมาซุ่มมาจูดตัวเฮากองไว้กองไว้หั่นนะพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องมารับชมบรรยากาศการเฮ็ดไร่ของเฮาแต่ว่าบางคนอาจสิเบิ่งแบบว่าเออการทำลายป่าอิหยังหั่นนะการตัดไม้ทำลายป่าแต่ว่าอ่าส่วนที่เฮาเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดมาหลายปีเด้อพี่น้องแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ไปตัดบ่อนอื่นอีกเนาะบ่ได้ไปตัดไม้ทำลายป่าบ่อนอื่นมีแต่ว่า เฮาทางหญ้าอันเล็กน้อยๆหั่นนะมาทางหญ้าแล้วก็มาซุ่มมาจูดอีกคือเก่ามาเฮ็ดคือเก่าเพราะว่าเฮาเฮ็ดหาสวนตัวนี้ก็หลายปีแล้วตั้งแต่สละยังน้อยพุ่นแหละพวกแม่พาเฮ็ดก็เฮ็ดอยู่ตอนเดียวตอนนี้ เดี๋ยวสละสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศอ้อมแอมกันเลยเนาะนี่น้องสาวกำลังจูดอยู่พุ่นเดี๋ยวสิพาทุกคนไปจูด นี่จะเอาใส่ยางนี่มาจูดจูดจูดมาซุมพวกนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลย นี่เฮาสิมาเฮ็ดแบบนี้เนาะ นี่เด้น้องสาวเพิ่นกำลังซุมกำลังจูดเนาะพี่น้องนี่เฮาก็ มาซุมมาจูดอันนี้เนาะแต่ว่าอย่าซีดราม่าว่าตัดไม้ทำลายป่าในการเฮ็ดไร่ของเฮาเด้อเพราะว่าเฮาบ่ได้ไปตัดบ่อนอื่นเนาะมีแต่ว่าเฮาอนามัยสวนตัวเก่าของเฮานี่เด้เพราะว่าสวนตัวนี้ก็เป็นสวนที่เฮาเฮ็ดมาหลายปีแล้วเนาะเฮาก็สิมาจูดมาสุมเนาะ สิมาจุไฟแบบนี้ก่อนทุกคน พากันไปจูดสวน จูด นะบ่ลุก เวนกู สิมาจูดแบบนี้เนาะพี่น้อง การเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนก็สิลำบากหน่อยหน่อยนึง น้องสาวไปจูดลายแหละ จูดบดนี้เลย นี่มาสุมไฟสุมฟืนพี่น้องประมาณนี้แหละในการจูดสวนเนาะนี่พวกแม่เพิ่นจูดมาแต่นี่แหละ ในการจูดสวนสิปลูกมันหรือว่าสิปลูกข้าวของสาวบนดอยเฮาก็ต้องอนามัยให้มันจบมันงามแบบนี้ให้มันแป้นแบบนี้พี่น้องเนาะจังสิมาปลูกได้คันบ่ว่าคันบ่เฮามันสิปลูกบ่ได้เนาะคันว่ามันยังมีหญ้ามีโยมอิหยังหั้นนะต้องอนามัยงามๆแบบนี้เลยเด้อพี่น้องนี่จะเป็นบรรยากาศสาวไร่สาวสวนแบบสละเนาะลำบากน้อยหนึ่งเฮ็ดเวียกแบบสละนี่พี่น้องตากแดดตากฝนด้วยจ้าจูดไร่จูดสวนสิประมาณนี้แหละพี่น้องนี่เพื่อเฮาสิได้ข้าวได้มันต้นเนาะให้มันแป้นแบบนี้เลยนี่เป็นแป้นแบบนี้เลยก็เฮาสิได้กะบ่ธรรมดาสำเร็จแล้วหนึ่งต่อไปก็คือคันฝนตกฝนตกกะคันบ่ซักข้าวให้กะปลูกมันต้นเนาะพี่น้องติดตามชมนำกันเด้อว่าสิว่าสิปลูกหยังในในพื้นที่นี้เนาะพี่น้องนี่ในพื้นที่นี้นี่เฮาสิปลูกหยังเดี๋ยวติดตามชมนำกันพอหน่อยๆมันก็ YouTube ได้ดิวแล้วอะไรจะน้อยเมื่อนี่มันลิ้นอยู่นี่นะเถียงหน่อยน้อยนี่ทางนี้ก็จะเป็นของเขาเจ้า ที่เขาสิปลูกมันคือกันเนาะบรรยากาศก็ค่อนข้างแบบบ่ค่อยแดดปานใดมื้อนี้นี่มืดครึ้มอยู่ฟ้าครึ้มเนาะเฮาก็บ่ได้ไปทางภูทางผาได้พี่น้องครับทางแถวนี้เอาแถวอ้อมแอมแถวนี้ เพื่อสิปลูกมันตอกมันต้น เพื่อเฮาสิปลูกข้าวปลูกน้ำได้แถวนั้นเขาก็ทางเบิดเนาะนี่ก็ไม้ใหญ่ๆก็บ่ได้ตัดนี่ มันยังอยู่แต่เอาตัดปลูกใหม่น้อยๆน้อยๆนี่แหละนี่ค่ะทุกคนอู้มาเบิ่งหมักเดือไหมสะอ้อนขนาดกกหมักเดือนี่หมักเดือจนมันเหี่ยวมันแก่เบิดแล้วมันสุกเบิดแหละหลายขนาดได้หมักเดือกกนี้ป๊าดความมาลายแต่ว่าสลับบ่มากินเนาะมันหอมอยู่ได้กลิ่นมันหอมหอมแต่ว่าเราบ่มากินกลิ่นหอมมากเลย แต่ว่าเราบ่ชอบกินหมักเดือป๊าดท่านเด้หลายขนาดได้ดีหมักเดือกกนี้แต่ว่าฟอกสลับบ่มากินก็เลยบ่ค่อยกินว่ะนี่ความมันหลายสะออนขนาดเนาะพี่น้องเบิ่งเด้อฝุ่นหลายดีดกขนาดนะพูนอยู่เทิงพูนพูนดกแค่ดกว่าแต่ว่าเราบ่มากินก็เลยบ่ได้กิน มื้อนี้เราพาทุกคนมาฮื้อไฮ่ฮื้อสวนก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคน เดี๋ยวสละสิพาทุกคนเมือเฮือนเมือซานกันต่อ เพราะว่าเราสิเมือกินข้าวอยู่เฮือนจ้า สำหรับคลิปวันนี้สิขอตัวส่ำนี้เด้อ พบกันใหม่ในคลิปหน้าเลย สวัสดีสบายดีจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย